สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแค่ปากเซเจ้าพี่น้องวันนี้สาวแค่ปากเซท่าทานผู้ชมออกตลาดจ้าเนาะ
คือตรงท้ายฐานนี้
ออกตลาดไปซื้อ
เบอร์แปด
ป้าป้าพี่น้องมื้อนี้สาวแค่สิพาไปตลาดเด้อพี่น้องข้าวปุ้นสิบโลว่าสาวแค่เอาปลาจักโลมันจังสินัวนะพี่น้องเนาะเฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบแปดเด้อจ้าเด้อบุญบ้านกับวันที่สิบเก้าเด้อ ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องบุญบ้านของสาวแค่หรือว่าบุญผะเหวดเนาะพี่น้องเนาะ เออมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องลงตลาดบอกว่า คนบรรลาดก็สิเต็มทีบอยู่หลายคือเนาะเพราะว่าเห็นรถเขาจับเมื่อสุกมาขึ้นกันขึ้นกันกันอยู่พี่น้องเนาะก็มีแต่รถวีโก้ข้อยาวหั่นแหละพี่น้องปะบ่บอกหลายใหญ่ห่างสักพี่น้องปะพาโลตลาดบรรยากาศยามเช้าของวันที่สิบแปดพี่น้อง ดุกรอเท่าใดเออ
สี่สิบห้าจะสิเอาอีหยังค่ะ ร่อนของเฮานี่แหละ
อ่าเอาปลาดุกโลหนึ่ง หน่วยอยู่บ่กระปุ่นสิบโลนี่
เอาโลครึ่งที่
หน่วยอยู่ดอกเนาะ สี่สิบห้าพุ่นเต
เอาหาสิบพันเด้อ
เออเอออาหารสิบพันก็เอาตัวใหญ่เด้อสาเด้อเอาตัวใหญ่
เอารอดแน่ๆ
มันจังอันนี้ดีเอาตัวใหญ่ๆนะตัวใด
นี่แหละ
บ่บ่เลือกเอาตัวใหญ่จังซี่นี่เออ
เออตัวเดียวบอกว่า
เออตัวเดียวกับตัวเดียว ค่ะ อ้าวคาปลา
เออ
อ่ะคือสีนัวอยู่ดอกอ่ะ มาได้ปลาไปแล้วหนึ่งอย่างจ้าพี่น้องสุนี่ เราสามวะนี่
มันจะมีบ่ดิ
แพงแท้เนาะ ปักสู่เราสาวพี่น้องจ้า อืมเราสาวผม แล้วจะได้เอาผักสู่หัวหนึ่งกับพ่อพี่น้องเอาผักหลายอย่างรวมกัน อ่ะเราซื้อผักก่อน
อันนั้นน่ะ
โอ้
เบิดแล้ว
อยู่บ้านได้นี่มียาย
บันแฮมันแก้วนะ
โอ้อันนี้บ่ได้
มาสองพันสามพันห้า มักเวลาเสียเสียหนอกก็บ่มักมักมักคนไหนดอกเสียมันแก้คือกัน
เออ มา
เข้าใจเวลา
เอาสองมัด
ตลาดนี่
น้องเลาะตลาดต่อยังอยู่ยังบ่ทันครบพี่น้อง ยังสิเป็นกะทิเนาะ พอเต็มเลยขายใจได้ซะ ก็พอนี่
ข้าวโพดนี่เจ็ดมาเก้า คือที่พันบ่จะเอาให้
ทำสิบพันจักฝากสาว
เอามา เฮ็ดให้เนี่ยโอ้เราก็ได้ไปค่ะ
อันนี้ โอ้ก็คิดรายเงินละจ้า
แสนแปดพัน
แสนสามแปดพัน เป็นแสนสามสิบแปดพันจ้าพี่น้อง โอ้ยตอนนี้ของมาลงตรงเตงเลยให้ใจสิถือไปได้บัดนี้อืมลานเลยรอบที่ลานงับเข้ามานั่งเถอะลูก โอ้สมางามแถวบักทัวเนาะมาพี่ลานงับมานั่งพี่
เอาย่างเขาแดงเอาย่าง
โอ้อันนี้เท่าไหร่สามอ่ะ
โลหนึ่งเก้าพันตัวนี้ครึ่งโลสิบพันเดือกอ่ะ
อ๋อ
ก็แจ้จะเสือได้ได้ตื่นตื่นเสือ
โอ้ไปโซนเสื้อผ้าจ้าพี่น้องโน่หลังจากซื้อของแล้วล่ะ ยังมาโซนเสื้อผ้ากันเลยจ้า สิมาซื้อส่งให้บ่าวทุ่ง เพิ่นสิเอาส่งขาสั้นพุ่นน่ะนะ นี่แหละเนาะแบบจังซี่แหล้วเนาะ
หน้าหันหันไปเบิ่งหันอีเบียดนะ
แอวใหญ่เกิน เออไปเตะ แบบนี้ก็งามแล้วเนาะตุกนี่ เท่าไรเด้นี่พื้นไทยเด้
อีแก้วไปใส่
เอา <laughs> ปา หมูกับไปซื้อซองให้สามีคือกัน สามีมาเลือกเองสามีเขาบ่ได้มาเลือกเองสิไปใจถึกใจอยู่บ่บ่ ถึกใจหรือบ่ถึกใจก็บ่ฮู้เนาะไป ไปเบิ่งตอนซื้อให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิว่าใจเพิ่นว่าเออก็สักก็บ่เอาดอกเพิ่นว่าแต่แค่ว่าให้เพิ่นมาซื้อเอาเองเลือกเอาเองมักแบบใดก็เลือกเอาเองก็เลยว่า บ่บ่สันบ่เอาดอกเพิ่นว่าบ่เอาดอก ย่าง สิมาว่าเกิบแยงเกิบยงอยู่เพ่เพ่เพ่ ย่าง ย่าง ปาปาไปโซนเสื้อผ้าอ้าวมาเอาเกิบให้จนได้วะเฮ้ย อีกงก็จับเกิบแยงคือกันเอยอยากได้เกิบแยงอีกเอ้ยอยากได้เกิบส้นสูงพี่น้องจ้า น้องกง มันมีแต่คู่ใหญ่ๆลูก โอ้งามบ่ โอ้อยากได้ป้าป้าประท่านเอาดอกบัดนั้นจังเอาลูก แค่นี้เพิ่นบอกง่ายบอกฟังแน่พี่น้อง โอ้ไปโซนนั้นก็เจอแต่บ้านเดียวกันเนาะ <laughs> อืม ไป บ่ว่าแต่มาซื้อของอ่าใส่หรือว่า ของกินของอยากเนาะกะ เพราะว่าบุญบัลลาดมื้อนี้กะโอ้โหเจอแต่บัลลาดเต็มเลยพี่น้อง มีพี่มาบังทั้งพี่ลูก แม่แม่ในงามงามบ่ล่ะ โอ้ โอ้แสนสี่เพิ่นนั่นล่ะ
ถามให้มันเอาไม้ห่างพุ่นเบิ่ง
เออเออโอ้แสนสี่อยากได้ <laughs> บ่เอาดอกลาบ่เอาดอกวันนาแม่ซื้อให้ บ่เอาดอกลูกบ่เอา บ่เอาดอกกระป๋องจะมีหลายอยู่เด้ลูก โอ้งาม คันซื้อให้เจ้าแล้วก็อีตอนน้องก็อยากได้ให้น้องคือกัน เดี๋ยวซื้อให้พ่อก่อนแม่ก็ซื้อของหมดหลายเด้อเด้ลูก ซื้อของก็หมดอ่า ซื้อศีลซื้อกระปุ่นซื้อหยังเอาบอกเอาบุญเอ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่ใจหลายแล้วก็เลยบ่อยากให้มันเอาดอก บ่เอาดอกลูก แอลซะแปด
แขนยาวกระดับนาน
เออนางกล่องเอ้ย
ของหมูเนี่ยของสะแค่เนี่ยผลนะพี่น้อง เต็มเลยผักมีซีส้ม เออบักเขือ พี่น้องบางของเต็มรถเลยสามเจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ของสะแค่ มัดไว้บัวมัดหรอบ่ อู้ตอกตอกตอกฟ้านี่อยากได้อยากได้สูตรกระป๋องอยากได้เกิบแยงโอ้ย ตายมิแต่แนวอยากได้เลยแม่บ่ซื้อให้ซ้ำเนาะ บัดปีหน้าจังเอาลูก ปีนี้บ่เอาดอก แม่ซื้อของหลายอย่างอีกอย่างซื้อให้เอื้อยแล้วก็อยากซื้อให้น้องคือกันอีก ป่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง
เนี่ยจะเอาข้าวเนี่ยมาหา ของข่าวกอง
ไปเดินทางเมื่อเลยพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้าเนาะว่าได้ยังแน่เนาะน้ำปลาหนึ่งขวดโอ้โหสมาปองแห้งเถอะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลหนึ่งโล อ่าสแคบริสุทธิ์ห่อใหญ่เนาะมันแพงหลาย อ่า น้ำกะทิ อันนี้ก็สิเป็นน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ส่งสามี ลูกซีนมะเกียงโลหนึ่ง มักนาว มักถั่วจ้าแตงจ้าผักชีจ้าผักกาดจ้าผักบุ้งค่ะ ข้าวโพดจ้า ผักสู้จ้า ป่าจ้าป่าเฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นเด้อพี่น้องจ้า ป่า ของซื้อก็มีซ้ำในนอนแล้วก็บ่ฮู้ว่าเงินล้านหนึ่งเหลือมาเท่าใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าเงินถือไปหนึ่งล้านจ้าว่าซื้อหมดจักแสนนะพี่น้องเนาะรวมหมด ว่าซื้อหมดจักแสน หม้อไหว้พ่อตามากะคั่วปลาใส่หม้อเลยจ้าเนาะปลาของเฮาก็ สุกแล้วจ้าเนาะสะแค่ก็สิตักออกก่อนพี่น้องพี่น้องมากก็สิตักปลาโตใหญ่ขึ้นมาเลยจ้า โอ้โห พี่น้องน้องสาวแขกก็มาอ้อปลาแดกกันเลยจ้าเนาะอ้อปลาแดกเฮ็ดหยังเนาะอ้อปลาแดกใส่ น้ำแกงข้าวปุ้นเนาะเป็นหยังต้องอ้อพี่น้องต้องอ้อเนาะเพราะว่าปลาตอนใหญ่ก็ให้มันเปื่อยพี่น้องจ้าแล้วก็มันสิได้รสชาติหอมเนาะจ้ะเนาะหอมแซ่บนัวดีเนาะแล้วก็สิได้จากเนื้อปลาปลาแดกเฮานี่นำแซ่บเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่แซ่บก็ต้องตีปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อสาวแขกสิเฮ็ดให้สุดฝีมือเลยจ้า มาก่อนอื่นก็สิมา แยกสีดมันออกก่อนจ้า อุ้ยผุนนะพี่น้องเอ้ย ไข่ อู้ไข่ สักแค่เอาไว้ป่นข้าวน้องกังก่อน ใหญ่ค่ะ มาจ้าพี่น้องมาตำปลากันเลยจ้าเนาะ น้องหลังจากเอากระดูกออกหมดแล้วเนาะสักแค่ก็สิมาตำปลากันเลยจ้าพี่น้องเอากาประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าแบบ อ่าเนื้อปลาของเราก็เปื่อยหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาสักแค่ก็สิมากรองซะเลยบ่นัวหรือว่าแนวใดสักแค่ก็สิมาใส่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ใส่หม้อมีมือกรองพี่น้องจ้า ก็สิมาล้างกันเลยจ้าล้าง นี่เนาะสักแค่ก็ใส่ ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง สักแค่ว่าอาจสิจักหน่อยนี่อาจบ่นานก็สิเป็น อ่าน้ำแกงบ่แม่นน้ำแกงปลาเด้อพี่น้องน้ำแกงโทรศัพท์เนาะจักหน่อยอาจสิตกลงอยู่เพราะว่าจับมือหนึ่ง แล้วก็ถือกระซ้อนน้ำพี่น้อง หมักพริกใส่กับกระเทียมกันเลยจ้าพี่น้องน้ำแกง น้ำยาขนมจีนของสาวแคเนาะสูตรสาวแคสูตรแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเด้อพี่น้องเด้อสูตรสาวแคนี่ก็บ่ได้เอา น้ำพริกแกงหรือว่าอีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยสากกับสากตำปลาเด้อพี่น้อง พี่น้องฟดอกๆเลยเนาะสาวแคบ่ได้ใส่พริกแกงเด้อมันก็เลยเป็นสีสันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สาวแคขัวปลานำเนาะพี่น้องเนาะขัวปลาให้มีรสชาติหอมแต่ก่อนสาวแคบ่ได้เฮ็ดแนวนี้เนาะ แต่ก่อนก็ตำปลาแล้วก็ใส่หม้อน้ำต้มได้เลยเนาะบัดนี้ไปบ้านย่าย่าก็เลยว่าขัวปลาซะก่อนมันจั่งสิแซ่บเนาะก็เลยเอาสูตรนั้นมาใส่เด้อพี่น้องเนาะ มามาสูตรอ๋อมา ซีเบิ่งสูตรน้ำแกงสาวแคเด้อพี่น้องเนาะ กันเลยจ้าพี่น้องเนาะ ตักใส่กันเลยจ้า พี่น้องพี่น้องจ้าข้าวปุ้นมาแล้วจ้าพอดีซีมน้ำแกงเลย
เล่นเขาประท่านหาเต่าป่ามันจะไปหากระโปรง
เอ อพอดีซีมน้ำแกงเลย ตอนนี้มาแล้ว
โอ้ ถุงซิปเหรอ
เอออุ้ยพี่น้องข้าวปุ้นมาส่งแล้วจ้านี่เนาะ บ่อยากขาวปานใดแม่ มันออกแหล่ๆอะ เนาะ ข้าวปุ้นเดี๋ยวน้ำแกงของสาวแขกอะ ว้าวพี่น้องทีมลูกศิลลงไปบางนึง ของเอื่อยเพิ่นน้ำแกงกบพี่น้องจ้าเนาะ ของสาวแขกอะ น้ำแกงปลาดุกคือพี่น้องเห็นเนาะมามาซีมกันเลยจ้าว่าเป็นแนวใดเนาะนี่ผักของเฮาเนาะก็สิมีผักหอมป่นเนาะ แล้วก็ผักสู้กินกับแล้วก็ผักบงหมักถั่วสักแค่ซอย นะสักแค่ก็สิมา ใส่ข้าวปุ้นกันเลยซีมก่อนนะเพิ่นเนาะ ก็สิมาซีมก่อน หนึ่งจับ สองจับพี่น้องจ้าพอละ เพิ่นเอาไว้แล้วเพิ่นให้ปลาอ้วนละ มาซีบน้ำแกงของสแค่เองพี่น้องอุ้ยเพิ่นน่ะ ยังแต่ ยังแต่หัวคาพี่น้อง ยังแต่หัวคาบ่ทันได้ โอ้ยเพิ่นน่ะ อืมเพิ่นน่ะ อ่าพี่น้องจวดๆนำกันจ้ะ อืมเอาถ้วยหน่อยโพด ถ้วยหน่อยโพดอืม เปลี่ยนถ้วยใหญ่ก่อนจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง คนๆเนาะ พี่น้องนำนาจ้าลาบลงไปเลย จุดจวด อืมมามาพี่น้องแซ่บแซ่บจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้า น้ำแกงสักแค่ก็อืมเข้มข้นอยู่ได้พี่น้องจ้า จ้าหลังจากอีสังแล้วหมดเลยจ้าเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสักแค่กสิพานท่านผู้ชมไปเก็บผักอยู่ห้วยกันเลยจ้านี่เนาะไปกับน้องกังสองคนจ้าไปพี่น้อง พี่พี่ทั้งพี่ลูกทั้งพี่ทั้งพี่ มาทั้งพี่บ่ต้องไปน้ำเมื่อกี้ดอกมาทั้งพี่ลูก มาบ่ไปน้ำเพิ่นก็แนะเบิ่งมาพี่น้องปะ เก็บผักกันเลยว่ามีผักหยังแน่มันก็แห้งแล้งแน่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยจ้า เห็นแท้แล้วก็มาหอดสวนเหรอจ้าจะเก็บหยังลูก เก็บมักตะลุยบ่ลูก มาพี่น้องก็สิมาลกเอาผักเนาะผักมันก็ มันก็แก่ล่ะ นี่พี่น้องจ้าลงอามิตัดมาพี่น้องมาเก็บผักกินกับข้าวปุ้นกันเลยจ้าเนาะ วู้น้องกางเก็บซอยพี่น้องล็อกคนหักพุ่นน่ะ พาสิไปเก็บแม่ในลูก วู้เอาเลยล่ะ ให้จักใส่โอ้บางน้องกางเก็บอย่าให้จักสนติลูก โอ้ย บ่ต้องเก็บซอยแม่ก็ได้ลูก เฮ็ดแน่เนี่ยบ่ต้องเก็บซอยเด้อ อยู่ซื่อๆมะเขือมากินกับมา ปนนะอ๋อกินกับปนกินกับมา ก้อยกับลาบพี่น้องจ้าเนาะ อย่าเก็บอย่าเก็บบักพริกหันอย่าเก็บแม่เก็บเองอย่าเก็บมันสิแสบ มาพี่น้องมาเก็บพริกกันต่อเลยจ้า เก็บบักพริกไปกินกับมาผีอันนั้นแพงเนาะ เดี๋ยวว่ากับ ก้อยจ้าพี่น้อง กินก้อยบนบ้าน บักพริกข้าวกะดีแต่ยังอยู่ห่างๆพี่น้อง กับพ่อบ่ได้ซื้อเขาเนาะ ลกพังหอมกันเลยจ้าเนาะลกพังหอมนี่พักมีฮะก็ได้ประมาณ โอ้พี่น้องสิ ได้กูอยากกินจุก็อยากกินจุอ่ะ
โอ้หางข้างหลายทั่วใส่กันมันได้
ไปก็เบิ
เออ
กินกันแล้ว
ร์ดดี
สิ
ตีตัวตัวตีนก็คั่วตัวนี้ใส่กันหมดนะสองคนเนาะ เอาขามาขามา
ฮะ ผ่าผ่า ผ่าจะบ่ได้
ผ้าอยู่หน้ารถพุ่นนี่ตารถนี่หมออยู่เลย
เอ อ ลองมาจะก็บ้าหรอก
อืม
พวกแกได้พวกแกได้นั่ง
แขว แถมแขว
พวกแก
ตอนนี้ก็มาแบ่งกันสองสูตรพี่น้อง
เออ ห้วยห้วยห้วยอย่าบอกได้ละ
นัดระวังแน่นัดผ่าเลยนัด
เออ